ดูดวงชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก คลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีธนูกับชาวลัคนาธนูค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป ให้แอดไลน์มาเท่านั้น ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกรกฎาค่ะ ถ้าอยากจะดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนมิถุนายน กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไม่ก็ไปที่ playlist ไปที่หน้าช่องหลัก ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ playlist playlist นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ลู่หลบเป็นหลีก ลู่ปีกเป็นหาง ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับ อันนี้คือการขออโหสิกรรมนะ อันนี้เป็นพวกเจ้ากรรมนายเวรน่ะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะ เขาอยากได้เงินคุณมากเลยแหละ แบบมาก มาก หากคุณเคยทำแท้งมาก่อนนะ เนี่ย เป็นผีเด็กกุมารทองรักยม หากท่านน่ะ เคยทำแท้งมาก่อนเนี่ยเนี่ยในตำแหน่งอลิอ่ะได้เป็นผีเด็กเนี่ย เนี่ยคุณมีอลิเป็นพวกอ่าผีเด็กทำแท้งอ่ะ คุณเคยให้เงินเพื่อนยืมไปทำแท้งไหม หากคุณเคยทำแท้ง ให้เงินเพื่อนยืมไปทำแท้งเนี่ย ให้คุณน่ะรีบทำบุญนะ เพราะว่าเขาอยากจะได้บุญกับคุณมากเลย เอ๊ะสัมผัสได้นะว่าคุณน่ะมีพ่อปู่ฤาษีอ่ะจะช่วยให้คุณน่ะถูกหวย มีคนจ้องจะหาเรื่องคุณนะ แต่คุณน่ะวิ่งหนี มีมังกรไฟเนี่ยเป็นพญามังกรไฟเนี่ยพ่นไฟใส่ มีคนน่ะพยายามจะสกัดดาวรุ่งคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้คุณน่ะถูกหวยร่ำรวย มีคนพยายามจะสกัดดาวรุ่งคุณ แต่คุณน่ะวิ่งหนี รู้หลบเป็นหลีก รู้ปีกเป็นหางคุณวิ่งหนีก่อน คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังและจะมีคนชวน ชวนไปทำงานด้วย หากคุณเป็นดาราก็จะดังมาก หากท่านเป็นดารา เป็นนักแสดง เป็นนักร้องเนี่ย จะมีคนให้ความสนใจในตัวคุณมาก ท่านจะมีชื่อเสียงแบบโด่งดังมาก หากเป็นนักการเมืองอ่ะ ก็จะมีคนสนใจเยอะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงอย่างมาก สาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ คุณมีปู่ฤาษีสองคนคอยดูแลนะ คุณมีปู่ฤาษี ท่านมีปู่ฤาษีสองคนคอยดูแล ในด้านความรักเนี่ย รักเก่าเนี่ยเป็นสนิม แต่คนใหม่ที่จะมาชอบคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ปากไม่หวานนะ แต่เป็นคนที่ซื่อๆ สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย จะมีคนใหม่มารักมาชอบ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายจะมีคนใหม่มารักมาชอบ ท่านจะทะเลาะกับแฟนเก่า สาวโสด หนุ่มโสดเนี่ยจะได้แฟนใหม่ อาจจะทะเลาะกับแฟนเก่าได้ด้วย คนที่แต่งงานแล้ว หรือคนที่มีแฟนแล้ว จะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย คุณจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า เนี่ยจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะได้ลูกชาย ท่านที่แต่งงานแล้วอ่ะจะได้ลูกชาย สาวโสดหนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายจะมีคนอายุน้อยกว่ามารักมาชอบได้เหมือนกันนะ แต่ให้ระวัง ให้ระวัง ท่านมีเกณฑ์ได้แฟนต่างชาติ มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนที่ซื่อๆ จะมีคนมารักมาชอบคุณเยอะนะ มีคนต่างชาติมารัก มีคนไทยมารัก มีคนอายุน้อยกว่ามารัก แต่ไพ่มันสะท้อนค่อนข้างชัดนะว่า ถ้าหากท่านเลี้ยงกุมารทองรักยม เขาอยากได้บุญกับคุณมาก มันตีได้สองอย่างอะ คือหนึ่ง ผีเด็กทำแท้ง สอง กุมารทองรักยม ถ้าหากคุณเคยไปบนบานศาลกล่าวกุมารทองเทพ ศาลไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ย ให้เตรียมไปแก้บนเลย คุณมีเกณฑ์จะถูกหวย คุณมีพ่อปู่ฤาษี คุณมีพ่อปู่ฤาษีอ่ะคอยดูแลดวงชะตา คุณมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนต่างชาติด้วย แล้วก็ในเดือนกรกฎาเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงเข้ามามาก ถ้าหากคุณไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ก็จะไม่เดือดร้อน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจาก อันตรายทั้งปวงที่มันกำลังจะเข้ามา มันก็จะมาไม่ถึงตัวคุณ เนี่ย คุณมีศัตรูจริงๆด้วยนะ คุณน่ะยังรักแฟนเก่า ท่านน่ะ เป็นโรคซึมเศร้าเหงาเพราะรัก คุณน่ะยังรักแฟนเก่าและโฮปเนี่ย คุณน่ะยังรักแฟนเก่าและหวังให้เขากลับมา ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณน่ะจะเสียเวลาไปกับ เอ่อ การไปหาพวกหมอดูอะไรพวกเนี้ย คุณจะหาเงินได้เยอะนะ คุณมีเกณฑ์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณน่ะจะได้ไปหาหมอดู คุณจะได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ คุณน่ะทำงานหนักจนไม่สบายต้องไปหาหมอ คุณทำงานหนักจนป่วย จะมีการเดินทางระยะสั้นบ่อยๆ คุณมีเสน่ห์ค่ะเนี่ย จะมีคนมารักคุณ แต่คนที่ไม่ชอบคุณก็มีนะ อันเนี้ยไพ่ศัตรู จะมีคนมารักมาชอบคุณ คนที่รักคุณ คนที่ชอบคุณ คนที่ปรารถนาดีกับคุณ ก็มี แต่คนที่แบบจ้องเป็นศัตรูกับคุณก็มี คุณจะมีปัญหากับคนที่เป็นพวกทหาร ตำรวจ ครูบาอาจารย์ ท่านจะมีปัญหากับพวกเนี่ย ทหาร ตำรวจ ครูบาอาจารย์ คุณจะมีศัตรูเนี่ย เป็นพวกทหาร ตำรวจ ครูบาอาจารย์ คุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา จะเจอโดยบังเอิญระหว่างเดินทางไปเที่ยว จะมี ความรักครั้งใหม่เข้ามา สำหรับท่านที่เป็นสาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา ท่านจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เพราะมีเกณฑ์ทำงานหนักหักโหม จนเกินขีดความสามารถ มันก็เลยป่วย คุณมีเกณฑ์ที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ สำหรับบางคนที่เป็นคนมีตังค์อ่ะ คุณอาจจะซื้อบ้าน คุณอาจจะซื้อคอนโด คุณอาจจะซื้อคอนโด แล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ บางคนอาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ บางคนอาจจะซื้อคอนโด ในบางท่านเนี่ยอาจจะซื้อเนี่ยซื้อบ้าน บางคนก็ซื้อบ้าน บางคนก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ คุณจะเสียเงินก้อนโตไปกับการซื้อคอนโด หรือไม่ก็ซื้อบ้านน่ะ หรืออาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แล้วคุณก็จะไปหาพวกหมอดงหมอดูเนี่ยเยอะด้วยนะ มีคนใหม่อ่ะมารักคุณ แต่คุณอ่ะคาดหวังให้แฟนเก่าอ่ะกลับมา คุณยังรอคอยด้วยความหวังเสมอ สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูโชคดี ฝากกดซับสไครบ์ด้วยค่ะ